โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมารีวิวอาวุธเฉพาะของจักรพรรดิเด็กครั้งที่สองหรือไอเด็กดอก เอส อาร์ นั่นเอง วันนี้ก็ชมสิ่งที่สวยงามไปก่อน เพิ่งไปซื้อมาสดๆตลอด แม่ดู สวยมาก นางแบบ ไม่รอช้านะฮะเราเข้าไปจัดกันเลยดีกว่า นะก่อนไปจัดเดี๋ยวดูตัวอย่างกันก่อน
僕塾あるから帰っていいかな。
โอ้โห เท่โดนใจเหลือเกินต้องจัดเลยเอาแค่เครื่องเดียวก็พอ พอดีมันแพง แบบยังไงก็การันตีนะ อ๋อไอเศษสีส้มมันให้ นั่น เออนี่ไง โอ้ได้เศษจักรพรรดิเด็กด้วย เศษสีส้มเศษจักรพรรดิเด็กเศษม่วงโอเค เศษจักรพรรดิเด็กอีกแล้วเหรอเกิน รอบสุดท้ายหุ่นยนต์อัศนีสุนัข เย้ ร้อย โหดเกินอ่ะ เฮ้ยอะไร อ๋อ เฮ้ยอันนี้ของดี แป๊บนึงนะฮะ อันนี้ของดีเลย เดี๋ยวเรามา เปิด ใช้งานมันดีกว่า เอาอันเดียวพอได้ไหมอ่ะ โอเค เอาโซอัจฉริยะมา มาลองเปิดดิ ว่าพี่ต้องการของทอง ถ้าไปจบตีความไวก็ก็ได้ ไม่เอาอ่ะ โอเคมาลุ้นอ่ะ โอเคเลย มากดนะ เฮ้ย เอ้ยขอแหละกูขอออฟทีทีแบบโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ <laughs> ไอ อะไรเนี่ย คือแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์มันจะมาเมื่อไหร่ เอาจริงเมื่อไหร่มันจะมาวะ อ่า โอเคขอไปอัพบ้านสักแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยว ให้ต้องทะลวง ปรับสามหมื่น อัตรา โบราณดาเมจ หนึ่งพลังของติดตาสามหมื่น โอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เดี๋ยวผมขอแบบ ทำให้พลังแบบจักรพรรดิเด็กเยอะที่สุดนะแบบ ทำภารกิจรายวันก่อนเนาะ จะตัดไปตอนนั้นเลยโอเค
ないな。
โอเคเรากลับมาหน้าหลักกันนี้กันดีกว่า เป็นไงเมื่อกี้ ทำภารกิจแบบอันรวดเร็วนะ เราก็จะแบบ มาอัพให้เป็นแบบขั้นสุดยอดของจักรพรรดิดอกของเรา อันนี้น่าจะเป็นตัว เอส อาร์ บวกตัวแรกแล้วก็มีอาวุธเฉพาะด้วย อาวุธเฉพาะคือ แพงมากเก็บยากมาก นี่มันปีอะเก็บไปอันนึง อัพกันเลย อ๋อ เด็กดอกพลังเท่าไหร่เนี่ยโอ้เก้าหมื่นโอ้พลังหนึ่งล้านสี่ครับ จัดไป ผมแบบจะให้ทัตสึมากิไม่ออกโรงนะ จะให้เด็กดอกโชว์แบบประสิทธิภาพของเขานะฮะ อันนี้จะลดแคนอลมานร่างของเขาด้วย จากนั้นก็ตีตัวนี้ไปสิบห้าล้อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใหม่ แล้วทุกคนดูดิ โอเคจัดไป
僕塾あるから帰っていいかな。
โอ้ my god หกล้านนะ เยอะเกิน ถ้าไปตีบอสได้สิบล้านแล้วเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห อย่างเท่ ถูกใจจ้า ออกตรงต่อกันเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวแบบ หาคนโหดๆเล่นดีกว่า เอ้ยเดี๋ยว โหดเกิน แต่ตอนนี้เราจะให้ทัตสึมากิออดลงมั่งเพราะว่าเราเริ่มเจอตึง ตึงมือแล้วนะฮะ เฮ้ย ของเอ
不愉快、消えて。
อยู่ใครก็ไม่ค่อยได้ปั่นแล้ว มาปั้นจากพรรดิจริง ตีไปครับ
僕塾あるから帰っていいかな。
ก็ นี่ อย่างนี้ การันตีห้าล้าน damage ขึ้นไปอ่ะ คือ
形状記憶玉金。
ปอแปะ อุ้ยล้านสาม อุ้ย อุ้ยแรง จะจัดโอ้โหพลังเก้าล้านสู้ได้เหรอ ไม่น่าได้ มีแบบ ไม่น่าได้แฮะ เขาน่าจะแรง โอเค ก็สู้กับคนแบบนี้ไม่เหมือนกัน เราก็จะสอบ damage ก็ปิด ปิดทัตสึมากิออกลง แล้วก็เปิด เข้าตายเลย
僕塾あるから帰っていいかな。
เท่าไหร่สี่ตัว ว่ามา สี่ก็ โดนตัวละล้านอ่ะ บ้าไปเลย บ้าไปแล้วว่า โอ้โหคุ้มค่าจริงที่มาจัดไอ้เจ้าเด็กดอก โอ้โหอี เอาคนนี้แล้วกัน โอเค ไม่น่าจะอันตรายกันโอ้ไม่ โอ้เด็กดอกไม่นะ นายเป็นคนที่สอง เอ้ยเดี๋ยวคอเขาก็หมดแล้วนี่ ขอเยอะก็ต่อยได้เลย เด็กไอเด็กดอกเราก็จะไม่ตาย
アトミックザン。
หรือเปล่า
終わりだ。
ไม่รู้อ่ะ
くたばれ。
โดนมาอย่างนี้ก็ตายแล้วเนี่ย เออชีชีแอ
不愉快、消えて。
อะไรล่อเลยฮะ เหี้ย เหลือแต่ติดเลี้ยวชีพอแล้ว
不愉快、消えて。
ต้องจัดการมันให้ได้ภายในในเทิร์นนี้ เด็กดอกลูกขอร้องแหละ มา และทำให้พ่อภูมิใจในตัวของเจ้า
僕塾あるから帰っていいかな。
แสนล้าน โอ้ภูมิใจแล้ว โคตรเกินอะแบบเกินอะ คือสุดๆเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีตอนที่ ตอนที่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดจะเปิดนะครับ จนถึงตอนนั้นเราก็จะมา พี วี พี แบบเต็มรูปแบบให้คุณผู้ชมได้ดูแบบมันๆเลยทีเดียว สี่สิบเอ็ดนาทีมาเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย ไม่บ๊ายบายสิ เดี๋ยวมาเจอกัน เออ โอเค เรามาต่อการที่เราบอกว่าจะมา พี วี พี แบบ เรื่อยๆ นานๆ ยาวๆเลย ให้ท่านผู้ชมแบบ ได้ดูการต่อสู้ของจักรพรรดิดอกนะว่า มันโหดแค่ไหนฮะ โอเค คู่แรกเราไปดูกันเลย จังหวะนี้โซนิกเขาเปิดมาก่อน แล้วตอมิกไล่มา
不愉快
อัศมา
消えて。
พลังจิตทะลวงผู้ขายร่างที่หนึ่ง ไม่เข้าเลยเด้อโอ้ชิบหายแล้ว
終わりだ。
แล้วก็ปล่อยมาจากกาโร่ตอนนี้
くたば。
ล้านแปดโอ้แรงเกินไปแรงไป
不愉快
เราก็ฟูอยู่ไข่กลับไป
消えて。
ก็ไม่เข้าแล้วก็ต่อยไปก็ยังไม่เข้าแล้วก็ชิบะบอม
僕塾あるから帰っていいかな。
อัศวินออกรบ โอ้โหยังไม่เข้าอีกเหรอ เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว นิดนึง
アトミックザム。
อะตอมิกที่สั้น ไปหนึ่งล้านหนึ่งแสน ผู้บอมก็ไล่โจมตีต่างภาษา เรื่อย เรื่องของมันนะครับ แล้วก็โจมตีไป โจมตี แล้วก็ไล่โจมตีเอาตรงนี้ตายที่เรียบร้อยแล้วโซนิก อ้าว มันเป็นโล่ปกติเลย
不愉快消えて。
นี่เพิ่งรู้เนี่ย บอกว่าแบบเพื่อนทักมา
終わりだ。
แล้วก็ปล่อยมาจากกาโร่รอบที่สอง
くたば。
ล้านสามแล้วนะ แต่ก็คงได้แค่นี้แหละโอ้เจ้าตัว
不愉快消えて。
ไปเขียเต้ ไม่เข้า แล้วก็ชิบะบอมน่าจะปิดงานได้เลยไหม
僕塾あるから帰っていいかな。
ปิดงานเลยหรือเปล่า เอ้ยอ่า เอา โลกเขาแตกแล้ว อันนี้เอ่อ passive ของเขาน่าจะเป็น passive สี่นะ เดี๋ยวคอเวลสี่ไว้แน่ เรียบร้อย จี จี ครับ โอ้ฟูบุกิ งอนฟูบุกิ เก็บมาตั้งเป็นปีแล้วซื้อตัวเดียว หมดตูดเลย ตังค์นะหมดตูด เกรวินนะ ไอ้บักเกริน โอเค ขอไปจัดใหม่ก่อน โอเค เจียบไป แต่ว่าทำไมไม่สู้พลังข้างๆอย่างนั้นเราก็ ก็คิดเอานะว่ากูจะแพ้เลยใช่ไหมเออ เราก็อยากเล่นให้มันชนะใช่ป่าวะ
不愉快、消えて。
อันตีเฉย โอ้โห อย่างนี้ก็ตายหมดทั้งทีไม่หา
僕塾あるから帰っていいかな。
โอ้โห สี่ล้าน สี่ตัว ตัวละล้านอะ อยากได้ตัวละสองล้านว่ะ อืม เฮ้ย ไอ้ ไม่เอา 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 โอเค เอาคนนี้แหละ จะได้ทดสอบ damage ไปเลยว่าจะทะลุโล่ปูบอมหรือเปล่า
アトミックザン。
อ๋อ
形状記憶玉金。
นี่น่าจะ น่าจะ อะไรนะว่า
不愉快、
เด็กดอกเราน่าจะทะลุโล่ได้อยู่
消えて。
กูอยู่ใครแบบช่วยเสริมไปก่อน ตอนนี้ยังไม่เข้านะ มาชิบะ
僕塾あるから帰っていいかな。
เอาชิบะม็อบ เรียบร้อยโล่แตกเลย ขนาดตัวแท้งยังโล่แตกเลยค่ะ
形状記憶玉金。
ใช้ส่วนสมองส่วนซ้ายคิดเอา
シアマー。
แล้วก็หมัด ชุลาคาบุโตะเฉื่อชุลาเขาอึดจริงๆ โจมตีโจมตีก็ไม่นานหลอดเลยตายซะ โคตรสุดยอด พลังหกล้านเออ เฮ้ย คิดว่าไงครับทุกคน คิดว่าผมจะสู้ได้ไหม มันต้องมีตัวอะไรตัวหนึ่งที่ตาย แล้วก็โดนสตัน นั่นก็คือ ฟูบุกิ ก็น่าจะโดนสตันไป ไอฟินิกแมนก็รับตีนยุงนะ ตีนของยุงนะ ฟอลบานเปิดมาก่อนเลยเหรอ แบบทะลวงเลย เออ เอ้ย เอ้ย อย่าดิ
この世界の支配者になる。
ติดอะไรมา โอ้โห ติดทัตสึมากิ เวเนอร์ เป็นกาวยาม เอ้ย
次は頭取ってあげる。
โอ้เช็ด โอ้ ไม่ ตอนนี้โล่ของผมแตก ไปเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
僕塾あるから帰っていいかな。
แต่เราก็ยังจะสู้นะฮะ เจ็ดละอ้าว
形状記憶玉金。
What เอา หายหมดดง หายหมดดงเฉยเลย อะไรวะ เอา
不愉快、消えて。
แบบชิบะบอมอย่างงง นี่พลังแค่ล้านเดียวนะนี่ เอ้ย What อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ทีเดียวแตก โอ้โห เดี๋ยว จะสู้ยังไงก่อน อืม เกลวินนะโอเค ลองสู้กับพลังสิบกว่าล้านดูแล้วกัน แพ้ก็คือแพ้ ชนะก็คือชนะ ใช่ไหม นะกูมั่นใจว่ากูแพ้อยู่ มั่นใจว่ากูแพ้ มึงดูแต่ละตัวของมัน โอ้โห
この世界の支配者になる。
อัศวินหลัง ขั้นธรรมดาด้วย โอ้โหเตะเป็นแสนได้ โอ้โหทะลุโลกของผมแล้วเอาเอา เออจิบายแล้ว
地獄嵐。
ยอมไปแล้ว โอ้โห โอ้โหจะขนาด
地上人ども覚悟しろ
เราเรายอมแพ้เพราะว่าพลังเราต่างกันจริงๆ แม้ตัวเราจะโหดแค่ไหน เออแต่มันห่างกันเจ็ดล้านอันนี้ก็ไม่เอาป่าวะ เฮ้ย โอ้ อีหนูนี่มันไม่มีคอด้วย ได้เลย แต่ว่ามันมีบาคุซันนี่ก็น่ากลัวเช่นย่อยเลย โอเค เราต้องให้คาซึมากิโดนตีนแล้วก็ฟินิกแมนก็โดนส้นตีน ไป ฝั่งสีเงาพาเข้าป่าหรือเปล่าธรรมดา ตายไหม ก็ตายจนได้ อ้าวไม่มีคนใช้งานจังหวะ ตีธรรมดาตีธรรมดาไป บาคุซันก็สับสนิทแล้วก็ตีธรรมดาไป
不愉快、消えて。
ลองดูดูไปเนี่ยตีคิโมชิเงเอ้ยอย่าตายนะเฮ้ย
僕塾あるから帰っていいかな。
เฮ้อ อ่า และ มันจะชนะง่ายก็ชนะง่ายมันจะชนะยากก็ยากเว้ย โอ้เจอพลังที่แบบอยากเล่นขึ้นมาทันทีทันใด งั้นก็เอาคนนี้แล้วกัน แต่ว่าเราจะหลบส้นตีนของเขา เดี๋ยวนะ บาคุซันอยู่ตรงกลางใช่ไหม โอเคได้อยู่ เฮ้ยเขาเล่นคอปูบอมเหรอเอาชิบหายเลย
この世界の支配者になるん。
โอ้โหเตะสองสยองขวัญแล้วยังเตะ โอ้เช
アトミックザン。
ไม่ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเด็กกูตายอีกแล้วอ่ะ มึงดูดิ โอเคมาเราตัดช็อตเพไปสองอันเรียบร้อยแล้ว สู้ไม่ได้อะคือสู้ไม่ได้แล้ววะเออ ลูกเตะวายุสลาตันอีกแล้ว คนนี้ก็อาจจะสู้ยากแต่น่าจะสู้ได้อยู่พอสมควร ชาสเกะ ชาสเกะคนเดิมปะวะ มาเลย กันมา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 ใครขอเพื่อนวะเนี่ย ยังไม่รับเพื่อนเว้ย
この世界の支配者になるん。
ลูกเตะวายุสลาตันเตะไปสองล้าน damage แล้วก็ติดจนได้อย่างที่คาดเอาไว้ แล้วก็เตะกลับคืนมาสี่แสน damage แล้วจะตายแล้วครับ อย่างน้อยก็
次は頭取ってあげる。
และจู่โจมพริบตาครับ ได้ที่ หลังจากนั้นเขา มาสเตอร์โอเวอร์ไลน์ ห้าแสน damage เกือบตายครับ
僕塾あるから帰っていいかな。
สวินลบชีฝาบอง เจ็ดล้าน damage ตายเลย
形状記憶玉金。
ภาพเดิมเอง ตายตายตาย อือ ก็ชนะมันได้เรียบร้อย โอเค โอเคเรามาดูคู่สุดท้ายกันดีกว่า เดี๋ยวคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบังคับเอง ไหนคือบังคับเอง เราทดสอบ damage โอเค นี่คือการทดสอบ damage นะ ไป
僕塾あるから帰っていいかな。
เจ็ดล้าน damage สุดที่ทำได้นะได้ โอเคไว้กลับมาเจอกันคลิปหน้าอีกครั้ง คลิปหน้านั้นจะเป็นตัวละครอะไร หรือจะเป็นการ ฟรี พี เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ